สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็จะมาเล่าเรื่องเล่าวนะครับ จะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับ พี่น้องสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องบารมีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อีกแล้วครับ อีกแล้วครับพี่น้องก็คือว่า มื้อเช้านะครับบ่าวโทนก็นั่งแพ็คเสื้ออยู่เนาะก็มีคุณแม่ จากสุราษฎร์ธานีนะครับ เพิ่นได้โทรมาหาบ่าวโทนนะครับ แล้วเพิ่นก็เล่าเรื่องเล่าวของเพิ่นให้ฟังนะครับ พี่น้องเล่าไปนั่งพร้อมน้ำตานะครับเล่าไปน้ำตาไหลฮะคือกันกับเล่าพร้อม คนที่ได้รับประสบการณ์เรื่องนี้แล้วจะเข้าใจดีนะครับ ว่ามื้อที่เฮาลำบากอีหลีมื้อที่เฮาเดือดร้อน แล้วบ่มีผู้ใดซอยได้แต่มื้อหนึ่งปาฏิหาริย์เกิดจากคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยเฮ็ดให้ความรู้สึกน่ะมันสามารถบรรยายออกมาเป็นน้ำตานะครับ ก็คือคุณแม่ท่านนี้เพิ่นป่วยนะครับ พี่น้องเดินบ่ได้ไปหาหมอหมอก็หาโรคบ่พ้อนะครับ วินิจฉัยโรคไม่ถูกว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าคือมีเบาหวานอยู่นำนะครับ คือเป็นเบาหวานด้วย อายุก็60กว่าปีแล้วครับ67ปีนะครับ แม่เพิ่นหาหมอจั่งใดไปหาอยู่ไสกะหมอบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเป็นหยังคือย่างบ่ได้นะครับ แต่ว่าคือเบาหวานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกับขาเนี่ย ก็จะเป็นแบบขาบวม เป็นแผลเปื่อยตัดขาแม่นบ่ครับ แต่นี่คือแม่เพิ่นบ่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่สามารถเดินได้ แม่เพิ่นก็เลยขอ เห็นเขาขอคาถาอุ๋งอิ๋งได้หลาย ก็เลยอยากลองขอเบิ่งอ่ะลองเบิ่งก็บ่เสียหาย แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดครับ ตอนขอแม่เพิ่นบ่ได้ขอแบบว่าให้หายสนิทหายขาด ขอแค่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้ ไม่ลำบากลูกหลาน แค่นั้นนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นทุกมื้อนี้สามารถเดินไปตลาดได้ ไปห้องน้ำได้เดินไปโน่นมานี่ได้ ซึ่งแม่เพิ่นเล่าไปทั้งน้ำตานะครับบ่าวโทนก็นั่งฟังแม่เพิ่นเล่าแบบขนคิงลุกนะครับ พี่น้องเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดแต่ว่าเฮาหลังจากที่เฮาได้ฟังแล้วเฮาก็รู้สึกว่า มันน่ายินดีนะครับน่ายินดีกับคนที่เพิ่นเชื่อแล้วก็เพิ่น ประสบความสำเร็จหรือว่าสมความมุ่งมาดปรารถนาของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นขอ แม่เพิ่นก็เลยโอนมาลัยนะครับ ขอหมายเลขบัญชีบ่าวโทนเพื่อที่จะโอนมาลัยให้น้อง และให้กำลังใจบ่าวโทนนะครับ คุณแม่พรจากสุราษฎร์ธานีนะครับ พี่น้อง คือแม่เพิ่นให้มาลัยน้อง 10,000 บาทครับ 10,000 นะครับ แล้วให้บ่าวโทนอีก 1,000 ครับพี่น้อง คือคนเฮาได้นั่งรับฟังแล้วก็รู้สึกดีใจนำแม่เพิ่นแล้วนะครับเนี่ย แม่เพิ่นก็มีมาลัยให้อีก ก็เป็นจั่งบุญของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ บุญบารมีของน้องที่มีคนฮักคนหอม คนฮักคนหลง ตื่นขึ้นมาก็ได้เงินได้ทอง ไปเล่นทางอื่นก็มีคนฝากคนโอนเงินมาให้ทางบ้าน ผ่านบ่าวโทนก็มีแบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้มันหายากครับพี่น้อง เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ คนที่สิได้รับโอกาสแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละครับ เกิดขึ้นโดยที่หลายๆ คนกะบางคนจนมองว่ามันเป็นเรื่องพิเศษที่พิเศษทุกวันนะครับ บางคนก็มองว่ามันเกิดขึ้นบ่อยจนแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วว่าซั่น คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาเท่านั้นนะครับ พี่น้องสิสัมผัสกับปาฏิหาริย์พวกนี้ได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคือผู้ที่บางคนจนเพิ่นว่า น้องคือคนที่มาปลดปล่อย คือคนที่มาซอยให้คนลำบาก สามารถมืนตาอ้าปากได้ ซอยให้คนเจ็บไข้ได้ป่วย สามารถหายได้ มันเป็นปาฏิหาริย์ครับ ปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ พิสูจน์บ่ได้ว่าเกิดขึ้นเพราะอิหยัง แต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ เรื่องนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ชวนให้งมงาย ไม่ได้ชวนเชื่อให้งมงายนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเฮาเชื่อว่ามันสิเกิด มันก็ได้เกิดนะครับ แต่แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องที่เสียหายนะครับ บ่แม่นเรื่องที่เสียหาย บ่แม่นเรื่องที่แบบว่าถ้าเจ้าบ่เชื่อ ถ้าเจ้ามาเชื่อ เจ้าเอาเงินมาจั่งซี้นะครับ แต่นี่คือเขาขอ แล้วเขาก็เต็มใจมาให้ทีหลังนะครับ เขาได้แล้วเขามาให้ทีหลัง เราไม่ได้เรียกร้องค่านู่นค่านี่จากใครนะครับ ไม่ใช่ไอ้งมงายชวนเชื่อนะครับ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้อง ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่มีความเชื่อและศรัทธา จงประสบผล จงประสบความสุขความสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภเข้ามาตลอดปีนะครับ พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ นี่แหละครับคืออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่ FC เนาะครับเนาะที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มื้อแรกหรือว่าเพิ่งมาติดตามหรือว่าติดตามใหม่ช่วงใดก็ตามนะครับที่เข้ามาเพื่อติดตามและสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัว ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะครับแล้วความสุขจะเกิดกับทุกท่านนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่มาสร้างความสุขความบันเทิงให้กับแฟนคลับ FC ทั่วโลกนะครับน้องจะหลีกเลี่ยงประเด็นดราม่าต่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีประเด็นดราม่าเข้ามาหาน้องเข้ามาหาครอบครัวน้องอยู่ตลอดแต่ว่าน้องจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดราม่าต่างๆนะครับคือดราม่าต่างๆจะจบลงโดยที่พ่อพ่อแม่ FC คอยเป็นเกราะป้องกันคอยเป็นกำแพงหินให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวนะครับปัญหาดราม่าต่างๆก็จะจางหายไปโดยที่น้องไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับก็ขอบคุณพลังรักพลังเงียบพลังศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินบ่บกจกบ่ลงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกทิศทุกทางครับเรื่องราวเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เล่าไปปลื้มใจไปนะครับดีใจที่แม่คนย่างบ่ได้เนี่ยหนึ่งล่ะหงุดหงิดในตัวเองสองล่ะหงุดหงิดที่จะต้องมาเป็นภาระให้ลูกให้หลานแต่มื้อหนึ่งเฮากลับมาย่างได้เนี่ยความรู้สึกคนเฮามันเกินจะบรรยายนะครับพี่น้องมันบรรยายไม่ถูกนะครับเข้าใจความรู้สึกนี้เลยครับขอให้คุณแม่พรสุราษฎร์ธานีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับแม่ขอบคุณน้ำใจมาลัยน้ำใจนะครับสวัสดีครับ